คุณรู้หรือไม่ว่าแม้ iPhone Air รุ่นแรกจะขายได้ไม่ดีเท่าที่คาดแต่ Apple ก็ยังคงเดินหน้าพัฒนาต่อไปอย่างเต็มที่ นี่คือข่าวลือที่น่าตื่นเต้นที่ทำให้แฟนคลับ Apple หลายคนต้องตื่นตัวเพราะมันอาจเปลี่ยนแปลงอนาคตของ Smartphone ราคาประหยัด แต่ก่อนจะลงรายละเอียดมาดูกันก่อนว่าเรื่องนี้มีอะไรให้คาดหวัง และทำไมมันถึงกลายเป็นประเด็นที่หลายคนถกเถียงกัน ล่าสุดมีนักปล่อยข่าวหลุดชื่อดังอย่าง Digital Chat Station DCS ได้เผยแพร่ข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับ iPhone Air รุ่นที่ สอง ซึ่งอาจจะเรียกกันว่า iPhone 18 Air ตามในโพสต์บนวีโบเขาไม่เพียงแชร์ภาพร่างแรก ๆ เท่านั้นแต่ยังบอกไว้ว่าการพัฒนา Apple กำลังดำเนินไปตามแผน โดยเน้นการปรับปรุงดีไซน์ และระบบกล้องที่ยกระดับขึ้นอย่างเห็นได้ชัด และนี่คือส่วนที่หลายคนมองข้ามไป แม้ยอดขายรุ่นแรกจะไม่โดดเด่น แต่ Apple ยังเชื่อมั่นในแนวคิดนี้อยู่ดี เมื่อมองไปที่ดีไซน์ โดยรวม iPhone Air สอง คาดว่าจะรักษาคุณสมบัติหลักที่ทำให้รุ่นแรกโดดเด่น นั่นคือโปรไฟล์ที่บางเฉียบ และน้ำหนักที่เบามากเหมือนเดิม Apple จะคงแถบกล้องแนวนอนที่เป็นเอกลักษณ์ไว้เพื่อให้ Smartphone นี้ยังคงดูหรูหรา และใช้งานง่ายสำหรับผู้เริ่มต้นที่อาจสงสัยว่าทำไมดีไซน์ถึงสำคัญลองนึกภาพการถือโทรศัพท์ที่บางราวกับกระดาษแต่ยังคงแข็งแกร่งพอที่จะทนทานต่อการใช้งานประจำวันเช่น การเล่นเกม หรือถ่ายรูปนานๆ โดยไม่รู้สึกอึดอัด สเปคที่คาดการไว้สำหรับรุ่นนี้ก็น่าสนใจไม่น้อย โดยหน้าจอจะมีขนาด หกจุดห้า นิ้ว พร้อมกับอัตรารีเฟรชสูง High Refresh Rate ซึ่งหมายถึงการแสดงผลที่ลื่นไหลมากขึ้น เช่น เมื่อคุณเลื่อนหน้าจอหรือเล่นวิดีโอความลื่นนี้จะทำให้ภาพดูเป็นธรรมชาติ ไม่กระตุกเหมือนรุ่นเก่า และระบบความปลอดภัยยังคงใช้การจดจำใบหน้าแบบ สาม ดี ที่แม่นยำ และปลอดภัยเพื่อป้องกันการเข้าถึงโดยไม่ได้รับอนุญาตเหมาะสำหรับคนที่ใส่ใจความเป็นส่วนตัว แต่ที่นี่คือจุดที่น่าสนใจและอาจสร้างความขัดแย้งกัน การอัปเกรดที่โดดเด่นที่สุดคือการเพิ่มกล้อง หลังเป็นคู่โดย Apple กำลังพิจารณาใช้ชุดกล้องคู่ Dual Camera ที่ประกอบด้วยเซ็นเซอร์ความละเอียดสูงถึง สี่สิบแปด ล้านพิกเซลทั้งสองตัวนั่นคือ กล้องหลัก เซ็นเซอร์ สี่สิบแปด ล้านพิกเซลสำหรับถ่ายภาพในสภาพแสงปกติที่คมชัดและสีสันสดใส กล้องอัลตร้าไวด์เลนส์ สี่สิบแปด ล้านพิกเซลเพื่อถ่ายภาพมุมกว้างมากขึ้น เหมาะสำหรับการถ่ายทิวทัศน์ หรือภาพกลุ่มคนโดยไม่ต้องเสียรายละเอียดสำคัญ นี่เป็นการปรับปรุงที่ชัดเจนจาก iPhone Air รุ่นแรกที่มาพร้อมกล้องหลัก สี่สิบแปด เอ็ม พี เพียงตัวเดียว และไม่มีเลนส์อัลตร้าไวด์เลยตัวอย่างเช่น ถ้าคุณชอบถ่ายรูปท่องเที่ยวการมีกล้องอัลตร้าไวด์จะช่วยให้คุณจับภาพภูเขาหรือทะเลได้กว้างขึ้น โดยไม่ต้องเดินถอยหลังแต่คำถามก็คือมันคุ้มค่าหรือไม่สำหรับราคาที่อาจสูงขึ้น บางคนอาจโต้แย้งว่า iPhone Air ควรคงความเรียบง่ายไว้เพื่อรักษาราคาที่เข้าถึงได้แต่คนอื่นๆ อาจเห็นด้วยว่าการอัปเกรดนี้ทำให้มันกลายเป็น Smartphone ที่มีค่ามากขึ้น ในด้านขุมพลังข่าวลือก่อนหน้านี้ชี้ไปที่ชิป เอ ยี่สิบ และ เอ ยี่สิบ Pro ใหม่สำหรับซีรีส์ iPhone 18 และหาก Apple ยังคงใช้รูปแบบเดิม iPhone Air สอง ก็อาจได้ใช้ชิปเซ็ต เอ ยี่สิบ Pro ที่จะเพิ่มทั้งความเร็วในการประมวลผลและการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นสำหรับผู้ที่ไม่คุ้นเคยชิปนี้เปรียบเสมือนสมองของโทรศัพท์ที่ทำให้แอปต่างๆทำงาน เร็วขึ้นเช่นการตัดต่อวิดีโอหรือเล่นเกมกราฟิกสูง โดยไม่ทำให้แบตเตอรี่หมดเร็วเหมือนกับการขับรถที่ประหยัดน้ำมันแต่ยังคงแรงดันได้ดี ส่วนการคาดการณ์การเปิดตัวนั้นชี้ว่า iPhone Air สอง จะเป็นส่วนหนึ่งของ line-up ในปี 2026 ของ Apple โดยจะเปิดตัวควบคู่กับ iPhone 18 Pro สิบแปด Pro Max และแม้แต่โทรศัพท์แบบพับได้รุ่นแรกของ Apple ส่วนรุ่นอื่นๆ เช่น iPhone 18 และ iPhone สิบแปด อี อาจตามมาในต้นปี สองพันยี่สิบเจ็ด และนี่คือจุดที่หลายคนอาจถกเถียงกัน บางคนเห็นว่า Apple ตั้งราคาสูงเกินไปสำหรับ Smartphone ราคาประหยัดแต่คนอื่นๆ คาดว่าเทคโนโลยีใหม่ๆ จะทำให้มันคุ้มค่ามากขึ้น ที่มา Gizmochina เอช ที ที พี เอส colon slash slash www gizmochina com slash สองศูนย์สองห้า slash หนึ่งหนึ่ง slash ศูนย์หก slash iPhone ขีด Air ขีดสองขีด design ขีด dual ขีด cameras ขีด list slash Mobileman คุณคิดอย่างไรกับข่าวลือนี้ มันจะเป็นความสำเร็จ หรือล้มเหลวอีกครั้ง แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่าง และบอกกันมาว่าคุณเห็นด้วยกับการเพิ่มกล้องคู่หรือไม่ หรือว่ามันควรคงความเรียบง่ายไว้เพื่อรักษาราคาที่สมเหตุสมผล บางทีคุณอาจมีมุมมองตรงกันข้ามที่เรามองข้ามไปมาถกเถียงกันเถอะ